คันพวกนี้มันแช่น้ำนานมาหลายเดือนมากนะครับทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันอ่ะ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากข้างล่างมันอ่อนตัวแล้วทีนี้มันจะบิดตัว บิดตัวทรุดตัว ในทิศทางที่เรา คาดคะเนไม่ได้เนื่องจากเรามองไม่เห็นนะ ปีนี้ก็ปิดมา จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ที่แปดนะจุดที่แปดครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่หูรีอานะครับผมวันนี้ วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอยู่ที่พื้นที่ของบ้านแจ้งจม ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เกิดน้ำ มวลน้ำชีนะครับ เข้าทะลัก ทำให้ผนังกั้นน้ำนะครับ ตรงท้ายบ้านแจ้งจมเนี่ย ขาดนะครับผม แล้วก็น้ำไหลทะลักเข้าไปที่พื้นที่การเกษตรนะครับผมของหมู่บ้านข้างเคียงนะครับ ประมาณเวลาตีห้าของวันที่สิบนะครับผมที่ผนังกั้นน้ำขาดนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ เฝ้าระวังเต็มที่นะครับเฝ้าระวังอยู่สองจุดนะครับผมปรากฏว่าจุด ก็มีหนึ่งจุดนะครับที่ไม่สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้นะครับผมก็อาจจะเป็น สาเหตุจากการอุ้มน้ำนะครับผม ของดินที่อยู่ใต้ถนนนะครับผม ซึ่ง ก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นมวลน้ำได้นะครับเนื่องจากมวลน้ำเนี่ยมหาศาลมากนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับผมทั้งในส่วนของ ปภนะครับผมอปพล นะครับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเจ้าหน้าที่ ส่วนงานราชการทุกๆส่วนนะครับผมทั้งชลประทานเอ่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารนะครับผมองค์การการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับผมก็ส่วนที่กำลัง นะฮะเข้ามาช่วยในส่วนของ การปิดกั้นมวลน้ำนะครับมวลน้ำชีตรงนี้นะครับผมโดยการนำในส่วนของตะแกรงเหล็กนะครับผม แล้วก็จะมีหินนะฮะ เติมเข้าไปตรงตะแกรงเหล็กแล้วก็เอาไปวางหย่อนไว้ที่บริเวณด้านหน้านะครับ โดยจะมี การนำต้นไม้นะครับผมทั้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไม้ไผ่นะครับผมมาวางเป็นแนวเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การวางตะแกรงหินลงไปเนี่ยไม่ให้ กระแสน้ำพัด ตะแกรงหินออกออกไปที่อื่นนะครับผม ท่านผู้ว่าก็ แจ้งให้ทุกหน่วยงานนะครับผมช่วยกันให้ เร่งมือปิดกั้นในส่วนของตัวมวลมวลน้ำชีให้เร็วที่สุดนะครับผม ทั้งกระแสลมที่แรงด้วยนะครับผมทำให้อ่าการพัดพาของ มวลน้ำนะครับ แรงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ การตัดขาดของถนนนะครับ การตัดขาดของถนนก็ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย ลำบากมากนะครับผมเนื่องจากว่ารถที่จะนำในส่วนของหินแล้วก็ ตัวทรายนะครับผมเข้ามาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินทางไปยังอีกทางหนึ่งได้นะครับผมต้องมีการกลับรถเนาะ ไปออกไปอ่าอย่างเส้นทางเดิมนะครับผมยิ่งถ้าเป็นรถสิบล้อนะครับผมต้องมีการถอยหลังเข้ามา ร่วมกิโลเมตรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือการขนส่งหินเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ เร่งผูกเหล็กนะครับผมเข้ากับตัวตะแกรงเหล็กนะฮะเพื่อที่จะให้ยึด ไปด้วยกันหลายๆก้อนเนาะหลายๆถุง เพื่อที่จะไม่ให้ในส่วนของตะแกรงเหล็กเนี่ย หลุดออกจากกันนะครับผม ยิ่งมืดการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ครับผม
นะแล้วก็ไหลลงมา สนามสารคามร้อยเอ็ดประมาณ
นะครับก็จะเป็นเรื่องกลาสายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ เป็นน้ำก้อนที่สอง นะครับซึ่งก้อนแรกเนี่ยทำความเดือดร้อนให้กับทางอำเภอโกสุมพิสัยหนักมาก นะครับก้อนที่สองที่ตามเข้ามาเนี่ยนะครับไหลผ่านโกสุมพิสัยมาแล้วนะครับผ่านจังหวัด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมในส่วนของตะแกรงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรถแบ็คโฮก็จะทำการหย่อนในส่วนของตะแกรงเหล็กไปยังบริเวณจุดด้านหน้าตรงนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทั้งวันนะครับเราก็
มวลน้ำก็ยังไหลทะลักเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็แรงดันของน้ำเนี่ยไม่มีท่าทีที่จะอ่อนตัวลงเลยนะครับ ตอนนี้ในส่วนของรถแบ็คโฮนะครับผมก็ได้ทำการดัน หินนะฮะ ลงไปบริเวณ ที่จะทำการกั้นนะครับผม ตอนนี้รถแบ็คโฮกำลังจะหย่อนในส่วนของ ตะแกรงหินแล้วนะครับผม
ตูดไม่เป็นหยัง ตูดไม่ เอาผ้าแผ่นใหญ่ลงไปก่อนเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ฮะ เป็นไปได้ไหมเอาแผ่นใหญ่ลงไปก่อน อ่าเดี๋ยวผมโม่โม่ไม่เหนียวไง
แผนในวันนี้ก็คือเราจะ นำ เสาไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้นะครับไปวางขวางไว้ เพื่อให้ ไหลของน้ำเนี่ยเบาลงจากนั้นเราก็จะใช้กล่อง เจ พี เอส นะครับหลายๆกล่องมัดรวมกันเรียกว่ามัดข้าวต้มนะครับแล้วก็นำไปขวางขวางทางน้ำเป็นชั้นที่สอง นะครับจากนั้นเราจะ ใส่ดินเหนียวนะครับ ผสม ปูนผงนะครับเรียกว่าซอยซีเมนต์นะครับ อัดตามไปนะครับอัดตามไปในขณะที่แรงแรงดันน้ำเบาลงแล้วเนี่ยพอเราปิดพอเราปิดได้แล้วจากนั้นเราก็จะเสริมด้านหน้าด้านท้ายด้วยดินธรรมดาครับ ตอนนี้เราก็คือก็คือมีสามชั้นพูดสรุปง่ายๆก็คือ ชั้นแรกนะครับเป็น ต้นไม้กอไผ่แล้วก็พวกเสาไฟฟ้า ชั้นที่สองเป็นมัดข้าวต้มนะครับซึ่งเป็นกล่อง เจ พี เอส หลายๆกล่องมัดรวมกับโครงเหล็กเป็นชุดใหญ่นะครับ จากนั้นชั้นที่สามก็เป็น ซอยซีเมนต์ครับ ครับดินผสมปูนเมื่อเมื่อเมื่อน้ำเบาลงแล้วเรา เราจะถมด้วยซอยซีเมนต์ครับ
ครับรูปแบบก็จะเหมือนกันกับที่โกสุมพิสัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คล้ายๆกันครับเหมือนเหมือนกันก็ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ ความยากของที่นี่ต่างจากโกสุมพิสัย มากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าที่นี่จะ
เอ่อ ที่นี่จะค่อนข้างยากกว่าครับเนื่องจาก
ยากกว่าครับ
ครับ วัสดุเข้ามาลำบากมากครับ
ครับ
ครับการทางลำเลียงแล้วก็ สถานที่วางกองวัสดุเนี่ยไม่พื้นที่ไม่มี ไม่มีเราต้องมาปรับพื้นที่เองนะครับนะครับครับ ก็แล้วก็น้ำจะ แรงกว่าแรง แรงกว่าที่บ้านท่าตูมเยอะมากครับ
ครับ
ครับแรง แรงกว่า
คาดว่าคืนนี้น่าจะปิดกั้น
ครับ ก็คือตรงนี้ถ้าถ้าเราปิดกั้นให้น้ำเบาลงได้เท่ากับจบเลย เพราะจากนั้นเราจะถมด้วยซอยซีเมนต์เนี่ยซอยซีเมนต์เรา เราถมได้เท่าไหร่มันก็ยึดพื้นที่ได้เท่านั้นครับ ก็มันจะยากเฉพาะช่วงที่ปิดให้น้ำเนี่ยเบาลงครับให้แรงดันน้ำเนี่ยเบาลงครับ
แล้วยังมีจุดอื่นที่น่าเป็นห่วงไหมครับนอกจาก
ก็จากจุดนี้ก็จะมีที่กุดเชียงสานะครับ กุดเชียงสาแล้วก็กุดเชียงบังที่ เราทำซอยซีเมนต์เอาไว้เนี่ยก็ไม่ยังไม่ทราบว่า เอ่อ เอ่อจะเป็นยังไงนะครับต้องผ่านคืนนี้ไปก่อนแต่ว่าที่รายงานมาก็คือตอนนี้แบบว่าอยู่ตัวแล้วแล้วก็แข็งมีความแข็งแรงนะครับแต่ว่ามันคือตรงนี้มันไม่ได้อยู่ผิวบนหรือผิวล่างมันจะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อที่คันพวกนี้มันแช่น้ำนานมาหลายเดือนมากนะครับทีนี้การเปลี่ยนแปลงมันอ่ะ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากข้างล่างเพราะข้างล่างเนี่ยมันชุ่มน้ำแล้วมันอ่อนตัวนะครับ
ด้านล่างจะเซาะมาเรื่อยๆ
มันอ่อนตัวอ่อนตัวฮะมันมันอ่อนตัวแล้วทีนี้มันจะบิดตัว
ครับ
บิดตัวทรุดตัว ในทิศทางที่เรา คาดคะเนไม่ได้เนื่องจากเรามองไม่เห็นนะ
ครับผม
เราโปรเทคเรา ป้องกันเฉพาะส่วนบน
ครับผม
ส่วนบนกับส่วนที่สายตามองเห็นน่ะ
ครับ
แล้วก็ ได้ลึกเข้าไปก็ ในระดับความลึกหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ฐานรากอะซึ่งมันแบบ จุ่มน้ำมาเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ย
ครับ
แต่ผมไม่ทราบว่าการเคลื่อนตัวมันจะจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมแต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าระวังแต่ละจุดใช่ไหมครับ
มีครับมีครับก็คือเราต้องปรับช่วยกันบางทีบางจุดเนี้ยเอ่อมันมันแล้วแต่สถานการณ์ว่าว่าจะทำทำแบบไหน
ครับ
อย่างไรเนื่องจากว่า เอ่อดินนะสภาพของดินและสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันต่างกันครับผม
ครับ
ถ้าถ้าเป็นดินลักษณะหนึ่งเราต้องแก้ไขวิธีหนึ่งถ้าเป็นการทรุดตัวอีกลักษณะหนึ่งเราก็ต้องแก้ไขอีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างเช่น
ครับ
ระดับน้ำด้านหน้าสูงสูงกว่าระดับน้ำด้านท้ายมากเนี่ย
ครับผม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดแรงดันอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วมันก็จะมีรูรั่วอยู่ ทุกระยะรูรั่วซึมนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าเราต้องเก็บ ช่องช่องใหญ่ที่ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วถึงไปตามเก็บรูรั่วต่างๆครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ก็หวังว่าจะประสบผลสำเร็จสำหรับคืนนี้นะครับผม
ครับครับไม่ยากเกินเกินเกินแบบว่าความสามารถครับของทีมงานว่าทีมงานเนี่ยก็ทำงานทางด้านนี้นะครับ
ครับแล้วก็มีประสบการณ์จากการปิดผนังกั้นน้ำที่โกสุมพิสัยแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ปีนี้ก็ปิดมา จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ที่แปดนะ
จุดที่แปด
ครับผม
ในเขตของภาคอีสานนะครับ
ในเขตของ ขอนแก่น มหาสารคาม
ครับ
กาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับครับ อ่าปิดมาจุดนี้เป็นจุดที่แปดนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้ารวม ปีหกสิบที่ผ่านมาด้วยก็จุดนี้เป็นจุดที่สิบครับ
ครับ
ครับ ก็สำเร็จด้วยดีมาตลอดครับ
ครับ
ก็หวังว่าเอ่อ เอ่อเทวดาฟ้าดินนะครับและเจ้าที่เจ้าทางคง ช่วยช่วยเราด้วยแล้วก็กำลังใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ ครับท่านผอช่วยฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่รับน้ำกรณีที่
ครับ
อาจจะมีผนังกั้นน้ำที่ทรุดตัวอีกนะครับผมจะมีจุดไหนที่ที่เป็นห่วงน่าเป็นห่วงไหมครับ
ครับผม เอ่อก็คือตรงนี้เราก็ไม่ทราบเพราะว่าผนังกั้นน้ำเนี่ย มันก็มีเอ่อความยาวนะครับความยาวอ่า
ครับ
ระยะทางเป็นเป็น ความยาวมากอยู่แล้วก็ อายุการใช้งานเนี่ยตรงนี้เราไม่ทราบเลยนะครับว่า ผนังจะมีอายุการใช้งานมา มานานแค่ไหนแล้วนะครับแล้วก็สภาพดินเนี่ยครับซึ่งเราคาดคะเนไม่ได้ตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเอ่อขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเราจะจะแก้ไขยังไงโดยมีปัจจัยรอบข้างยังไงด้วยครับครับผม
ครับครับผมโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับผมขอบพระคุณท่านผอมากครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านผอภัทรพล ณ หนองคายนะครับ
โอเค
ผู้อำนวยการ ส่วนของโครงการการก่อสร้างนะครับกรมชลประทาน
ก็มีประสบการณ์กับหลาย ๆ จุดนะครับที่
จุดจุดที่ที่แปด
ที่แปดในปีนี้นะครับ
ในปีนี้นะครับ โอ้โห
โอ้แต่ว่าแสดงว่าปีนี้เนี่ยนะครับ
หนักนะ
ก็หนัก
หนักมากเลยนะปี
แปดจุด เพราะเพราะว่าปีก่อนๆนี้คือแค่สองสามจุดนะ
รวมปีหกศูนย์ก็สองจุด
นะครับ เออเออ
ปีนี้แปดจุดแล้ว
แปดจุด